คุณผู้ชมคะช่วงนี้หลายอาชีพเลยได้รับผลกระทบจากมาตรการอายัดบัญชีมิจฉาชีพนะคะโดนร่างแหไปด้วยแล้วอาชีพใดๆก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการรับเงินโอนไรเดอร์เอ่ยพ่อค้าแม่ขายทั้งออนไลน์ทั้งมีหน้าร้านทุกอย่างอะค่ะที่มีการทำธุรกรรมที่ผ่านการโอนอะมักจะโดนกับเขาไปด้วยหลายคนนี่เครียดเลยเพราะว่าบัญชีฉันก็มีอยู่บัญชีเดียวเนี่ยเงินหมุนเวียนฉันก็คือบัญชีนี้แหละถูกอายัดแล้วนี่จะทำยังไงกันต่อไป
อืม อ้อ ครับ
บางคนบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันไม่รับแล้วเงินโอนฉันขอเงินสดบางคนยิ่งกว่านั้น
อืม
ข้างๆร้านฉันโดนไปแล้ว
ครับ
ฉันไม่รอให้โดนจ้าฉันไปธนาคารไปถอนเงินก่อนเลยถึงขั้นนั้นกันนะคะ
อืม
เราก็ไปถามความคิดเห็นจากหลายๆร้านรวงนะคุณผู้ชม
ร้านนี้เขาชื่ออะไรรู้ไหม นี่เห็นไหม
ค่ะ
โรไตสายหมี
อ๋อต้องเป็นคนที่เก่งคำผวนหน่อย <laughs> ถึงจะรู้ว่าเขาขายอะไร
เออ หุ้ย ร้านนี้ผมซื้อเลย ถ้าผมเจอผมซื้อเลย
อ่า
เออ
เออเก๋นะ
โรไตสายหมี
นะคะ
นี่
คนเจ้าของร้านเนี่ยคือนายพานุวัฒน์คังเจริญอายุสามสิบเจ็ดปี พ่อค้าโรตีจากจังหวัดจันทบุรี
อืม
โรไตสายหมีก็คือโรตีสายไหมนะคะคือเขาเป็นหนึ่งในเจ้าของบัญชีที่ถูกทางการอายัดเอาไปตรวจสอบก็อ้างว่าเขาเนี่ยเกี่ยวโยงกับบัญชีม้านายพานุวัฒน์เขาเล่าว่าครอบครัวขายโรตีมานานกว่าสี่สิบปีแล้วอะตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วจนมาสู่รุ่นเขาเนี่ยก็มีการขยายตลาดเพิ่มยอดขายจนมาถึงจังหวัดตราดจังหวัดระยองปกติก็ซื้อขายกันด้วยเงินสดตลอดนั่นแหละแต่ทีนี้มันเริ่มตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเลยลูกค้าก็ใช้เงินสดกันน้อยลงร้านก็ต้องปรับตัวก็หันมาใช้ระบบโอนเงินกับเขาไปด้วยแต่ละวันมียอดการโอนจำนวนมากจนกระทั่งบัญชีธนาคารถูกระงับใช้งานในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี้ย คือทำธุรกรรมอะไรไม่ได้เลยสอบถามไปยังธนาคารก็ได้รับคำชี้แจงว่า บัญชีของคุณน่ะมีเงินโอนมาจากบัญชีที่ต้องสงสัยว่าเป็นบัญชีม้า
อื้อฮือ
อ่ะก็เลยต้องโดนไปด้วยนะคะ
มันเหมือนกับมีบัญชีม้า มันโอนมาที่เราครับเพราะผมขายทั่วเลยครับจันทร์ระยองตราดเพราะผมไม่รู้ว่าว่าบัญชีไหนโอนโอนเข้ามาบ้างอย่างเงี้ยครับเราเช็คไม่ได้เลยครับผมตอนนี้ก็ต้องรออย่างเดียวครับรอทางมาตรการทางธนาคารนะครับผม
แล้วตอนนี้เราแก้ไขยังไง
ก็คือยกยกเลิกการโอนก่อนเลยครับตอนนี้ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นเงินสด
ใช่ครับเป็นเงินสดอย่างเดียวครับไม่มีการโอนเลยครับผมผมถ้ามีบัญชีม้าขอให้แบบว่าอายัดบัญชีม้าเลยอย่าให้มาแบบโอนอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าประชาชนก็ไม่รู้ว่าว่าไหนบัญชีถูกต้องไม่ถูกต้องบ้างครับ
อ่ะนี่อย่างร้านเนี้ยโรไตสายหมีเนี่ยเขาคือตั้งใจเล่นคำใช่ไหม
มันเหมือน
อืม
แต่ยังมีอีกเคสหนึ่งอันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะเล่นคำอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องความเข้าใจผิดทางภาษาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะนี่คืออีกคนหนึ่งที่ถูกอายัดบัญชี เขาเนี่ยเป็นคนขายควาย
นี่
อ่ะก็คือพ่อค้าขายควายก็เล่าให้เพื่อนฟังบอกว่าเพื่อนร่วมอาชีพเนี่ยติดต่อไปที่ธนาคารถึงสาเหตุที่ถูกอายัดบัญชีธนาคารเจ้าหน้าที่ก็แจ้งบอกว่าเนี่ยเป็นบัญชีม้าเพื่อนของเขาก็ตอบกลับด้วยความซื่อว่า ไม่ใช่บัญชีม้า นี่เป็นบัญชีควาย
อ๋อ เออ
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 คือคือเขาก็ซื้อของเขาจริงๆเขาขายควายนะเขาไม่ได้
จริง ค่ะ
อืมๆ
ขายม้าเขาบอกไม่ใช่นี่บัญชีควายปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าใจผิดนึกว่าพูดประชดประชันกัน
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวบานปลายเลยค่ะ
ก้อยมันถืออายัดวันนี้เขาเลยไปธนาคารน่ะเขาเลยถามว่าต้องอายัดไว้ก่อนในธนาคารน่ะต้องอายัดไว้ก่อนเพราะว่ากลัวมันเป็นบัญชีม้าแต่ไว้นั่งก้อยว่ามันไม่ใช่บัญชีม้า บัญชีควาย มันบัญชีควายวันนี้ในธนาคารว่ามึงทำไมพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ดีกว่าบัญชีควายมันเป็นบัญชีควายก็เลยเกิดเถียงกันครับ
โอ้โฮคุณพี่นะ
โอ้
เออ
ลูกตาจะหลุดออกมาอยู่แล้ว ดู
อ๋อ ก็เล่าด้วยความแบบว่า อืม
เถียงเถียงหัวชนฝา
เออ
มันก็มีอารมณ์อะ
เออ
เออก็
เออเอาสิ
ๆ ๆ ๆ
ฉันทำฉันค้าขายควายจริงๆอ่ะไม่ได้ประชดน่ะนะคะเอาไปดูอีกพื้นที่กันบ้างคุณผู้ชมคะลงพื้นที่ที่อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีเจอเจ้าของร้านคนหนึ่งเลือกที่จะติดข้อความแจ้งลูกค้าเลยบอกว่างดสแกนจ่ายเงินชั่วคราวเพราะไม่อยากเสี่ยงถูกอายัดบัญชีค่ะ
เออ อื้อฮือ
ไม่สะดวกกับทางร้านเลยค่ะ ซึ่งยอดจ่ายในยอดที่ลูกค้ามาชำระในแต่ละวันอ่ะ มันไม่สูงมาก และเรามีความเสี่ยงที่เราจะโดนบัญชีม้ามาสแกนจ่าย โดยยอดนั้นอ่ะมันอาจจะไม่เยอะแต่เราเสียเวลาในการดำเนินเรื่องเพื่อที่จะยื่นเรื่องให้ปลดล็อกบัญชี เราจะมีผลต่อเราเราจะกลายเป็นคนเทาๆโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะ อยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะค่ะ ออกมาชี้แจงให้มันชัดเจนมีความชัดเจนในแนวทางการปฏิบัติของร้านค้าค่ะ
ดูหลากหลายพื้นที่นะคะคุณผู้ชมนะไปดูที่พิษณุโลกกันบ้างพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดเทศบาลหนึ่งตำบลในเมืองอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกเนี่ยนะคะเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยช่วยแก้ปัญหานี้ให้เร็วที่สุดเถอะเพราะมันคืออาชีพของเขาอยู่แบบนี้ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็กระทบกระทบแบบนี้เรื่อยไปนะคะ
อืม
เราต้องทำมาหากินเนาะต้องรับการโอนเงินจากการค้าขายจากลูกค้าก็รู้สึกกังวล อยากให้ทางรัฐบาลหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ามันกระทบต่อการทำมาหากิน สาเหตุที่ทางร้านยังรับการสแกนจากลูกค้าอยู่ก็เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ค่อยพกเงินสดนะครับอืมเพราะการทำธุรกรรมสแกนเนี่ยมันสะดวกและรวดเร็วกว่าครับการไปกดเงินมาชำระอะไรเงี้ย
มันก็กังวลนะพี่แต่ว่าคือเราไม่สามารถเลือกได้ไงพี่เราไม่สามารถเลือกลูกค้าได้อย่างเช่นลูกค้าบางคนเขาไม่พกเงินสดเงี้ยพี่เราก็ต้องก็ต้องยอมรับให้เขาสแกนนะครับพี่ถ้าผมอยากให้เขาเคลียร์ให้ชัดนะพี่ว่าแบบส่วนไหนที่เป็นบัญชีที่มันแบบผิดกฎหมายหรือบัญชีไหนที่มันค้าขายถูกต้องเงี้ยพี่อย่างผมมันไม่สามารถไม่สามารถหลบหลีกได้นะพี่ก็คือลูกค้ามายังไงเราต้องยอมรับไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับพี่ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับพี่ว่าลูกค้าแบบเขาไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
อืมซึ่งนี่ก็ต้องบอกว่ามันเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพอะที่เดี๋ยวนี้คือเขาได้เงินมาเนี่ยเขาจะเอาไปไปไปแปลงอะไปฟอกอะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆนะไปฟอกอะโดยการที่พอได้เงินปุ๊บไปซื้อของแบบนี้เลย
อืม ครับ เออ อืม ครับ อา
ซื้อของออนไลน์แบบนี้เลยเพื่อ
มี
เพื่อให้เอาได้ของมาแล้วถึงเอาของไปขายอีกทีแล้วได้เงินปุ๊บถึงจะแปลเปลี่ยนเป็นคริปโตหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม ครับ อืม
เออ
ซึ่งมันก็ต้องชั่งน้ำหนักกันเนาะกับมาตรการการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์เรื่องของการติดตามเงินคืนเหยื่อที่เขาตกเป็นเหยื่อการโอนเงินเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
กับเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนทั่วไปที่เป็นผู้บริสุทธิ์หรือแม้แต่กระทั่งว่าเขาไปรับเงินมาโดยที่เขาไม่ทราบว่าเงินเนี่ยมันมีที่มาอย่างไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ได้รับผลกระทบกันไปนะ แล้วก็คนก็เดือดร้อนกัน แล้วก็นะฮะมีการโพสต์กันในโลกออนไลน์เยอะแยะมากมาย
อืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ